เลยนะครับตอนนี้เวลาใกล้แล้วครับตอนนี้รัฐมนตรีใกล้จะถึงแล้วด้วยครับ นะคณะรัฐมนตรี ส่วนตำบลบางม่วงนะครับเป็นได้ทาง เที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดพังงาครับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา รวมถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือหมู่บ้านน้ำเค็มเองนะครับหมู่บ้านน้ำเค็มเองนะครับโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอเน้น
เป็นเหมือนปื้อบ้างพี่
ญาติพี่น้อง
ผ่านไปแล้วสิบแปดปีครับความ
สูญเสียชีวิตไป
ยังยังจดจำระลึกถึงยังไงบ้างครับ
นั่นยังทำทุกปี
อ๋อยังทำปกติทุกปี
จ้ะ
อืม เรายังจำภาพเหตุการณ์วันแรกได้ไหมครับ
ได้ลุงอยู่ในรี่แต่ว่าแฟนอยู่ที่บ้าน
อืม
เจ้าคน
แล้วไอ้นี่เราเรามาประกอบพิธีทุกทุกครั้งทุกปี
ทุกทุกปี อยู่ที่นี่ไงลุงก็อยู่
อืม ครับ ชาวบ้านก็ยังเขายังไม่ลืมเลยนะ
นั่น
อืม
ยังระลึกนึกถึงอยู่ไม่ไม่หายไม่
นี่ใครรับพระ กลับคือเงิน วัดบางม่วงด้วยอัน
แล้วก็ ญาติพี่น้อง ผู้ที่ เสียชีวิตไป เอาปิ่นโตมาตั้งไว้ได้เลยนะครับเอาปิ่น พอมาถึงแล้วนะครับท่าน ขอบคุณนะครับทาง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยตะกั่วป่าครับคุณจันทราสุขนุชนะครับ
มาเป็นประธานการจัดกิจกรรมงานรำลึก พื้นที่ตำบลบางม่วงและพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งตำบลบางม่วง หน่วยงานภาครัฐเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประ
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่นนะคะลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญท่าน ลำดับต่อไป ลำดับต่อไป นายไมตรีจงไกรจักร
น้องต่ำหน่อยน้อง ข้างหน้าต่ำหน่อย
เนชั่นมุมผิดอยู่กล้อง เนชั่น มุมผิดอยู่เนี่ย ทำไมตัวเลขมันขึ้นอย่างนั้นนะ
เนี่ยมั่ว นี่
ทำไมตัวเลขขึ้นอย่างนั้น
มั่วกับมือไอ้นี่ผู้ช่วยปยสบังหมดเลย
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع.